แล้วสตรอเบอรี่นี่แก้วหนึ่ง
ถ้าไม่ใส่มุกไม่ใส่บุกก็คือประมาณ 25
ถ้าใส่บุก
30
ถ้าทุกคน วีจะบอกว่าถ้าปกติไม่ใส่มุกไม่ใส่บุก ราคาก็ 25 แต่ถ้าใส่มุกใส่บุก ราคา 30 แล้วชานมอ่ะ
ชานมเริ่มต้น
เริ่มต้นเท่าไหร่ สวัสดีนะครับทุกคน ทุกคน ตอนนี้พี่วีอยู่ที่โกตาบารูนะ แล้วตอนนี้พี่วีจะบอกว่าอากาศร้อนมากทุกคน แล้วพี่วีอยากจะกินเนี่ย น้ำ Boba Boy นะ เป็นร้านชานมนะ เดี๋ยวจะดูว่าแม่ค้าอยู่ข้างในหรือเปล่านะ เอ๊ะ เอ๊ะ บัง Apa kita ni? พี่จะบอกว่าอากาศร้อนมาก แล้วก็ตอนเมื่อกี้มาจากยะลา ใช่ ก็เลยคิดว่าอยากจะกินน้ำชานม ที่นี่เป็นชานมใช่ไหม
ใช่
ซิกเนเจอร์ตรงนี้คืออะไรนะดี
ชานมไต้หวัน
ชานมไต้หวันนะฮะ เดี๋ยวทำซิกเนเจอร์คือชานมไต้หวัน ทำชานมไต้หวันหนึ่ง แล้วก็สตรอเบอรี่อะไรนะ สตรอเบอรี่อะไรนะ
นมสดสตรอเบอรี่
นมสดสตรอเบอรี่นะฮะ เดี๋ยวสัมภาษณ์แม่ค้าก่อน แม่ค้าตอนนี้คือปังใช่ไหม
ใช่
มีแฟนยังไหมคะ
ยังโสด
เอาดีๆ
จริง
หรือว่ามีผัวแล้ว
ไม่มี
ถ้างั้นเอาซิกเนเจอร์ตัวนี้ชานมหนึ่ง
แล้วก็
พี่วีจะเอาสตรอเบอรี่นมสด
ใส่ นมสดสตรอเบอรี่
นมสดสตรอเบอรี่ใส่บุก ทำนะ เดี๋ยวจะรีวิวว่าจะปังหรือไม่ปังนะ จะกินตรงนี้เลย จะลองชิมตรงนี้เลยว่าจะปังหรือไม่ปังนะฮะ
ปังมาก
อ่ะ ทำเลยฮะ ได้ เดี๋ยวรอนะทุกคน เดี๋ยวพี่วีจะรีวิวให้ดูนะ แล้วพี่วีจะให้ดู ดูสิ หน้าร้านแบบ ทุกคนดูหน้าร้าน น่านั่งมากๆเลยทุกคนดูสิ แล้วแบบมันจะคล้ายมินิมอลไหมนาดี ร้านมินิมอลใช่ไหม Aku dah agak dah mu. เดี๋ยวพี่วีจะรอก่อนทุกคน แล้วรอดูน้ำว่าจะปังแค่ไหนนะทุกคน ไหนนาดีเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โห น่ากินมาก อันนี้จะเป็นอะไรนะนาดี
ชานมไข่มุก
ชานมไข่มุก อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นมสด
นมสดสตรอเบอรี่
นมสดสตรอเบอรี่มันก็คล้ายๆกันเนาะ ก็มีบุกใช่ไหม
ใช่
แต่ซิกเนเจอร์ของร้านจะเป็น
ชานมไต้หวัน
ชานมไต้หวัน อันนี้พี่วีไม่ชิม น่าจะเป็นของร้าน แต่ยังงานอยู่ เดี๋ยวจะชิมเนี่ย สตรอเบอรี่นมสด <laughs> Tak apa.
นมสด
Lalu tu เดี๋ยวพี่จะลองชิมนะทุกคน หมู่ร้านเนี่ยอากาศร้อนมาก ก็เลยแบบว่าต้องกินแบบนี้ คนก่อนใช่ไหม Kule, kule, kule.
Kule, kule, kule.
Kule, kule. แต่ว่าน่ากินนะนาดี สตรอเบอรี่เนี่ย
อร่อยอยู่แล้ว
โอ้ ราคาเท่าไหร่แล้ว สตรอเบอรี่นี่แก้วหนึ่ง
ถ้าไม่ใส่มุกไม่ใส่บุกก็คือประมาณ 25
ถ้าใส่บุก
30
ถ้าทุกคนวีจะบอกว่าถ้าปกติไม่ใส่มุกไม่ใส่บุก ราคาก็ 25 แต่ถ้าใส่มุกใส่บุก ราคา 30 แล้วชานมอ่ะ
ชานมเริ่มต้น
เริ่มต้นเท่าไหร่
20
20
ถ้าใส่มุกใส่บุก
25
โอเค
เดี๋ยวจะชิมแล้วทุกคนเนี่ย Bismillahirrahmanirrahim.
Manis tak? Mengetuk.
อร่อยมาก ดูดปุ๊บแบบมันมีความหอมสตรอเบอรี่แล้วก็มันเปรี้ยว แล้วก็จะมีความแบบมันนมสดใช่ไหม มันพอดีอ่ะ อร่อยมาก อร่อยกว่าแม่ค้าอื่น
ตราด
อร่อย แล้วจะบอกว่าร้านเนี่ย Boba Boy เนี่ย เปิดเวลาไหนตอนไหน
เปิดเวลาประมาณ 11 โมงเช้านี่ก็เริ่มขายมาซื้อได้แล้ว
11 โมงถึง
ถึง 4 ทุ่ม
ถึง 4 ทุ่ม จะเปิดทุกวันไหม ว่ายังไง
ทุกวันนะ ทุกวัน
เปิดทุกวัน ร้านนี้จะเปิดทุกวันนะ ร้านจะอยู่ข้างหน้า ข้างๆ เซเว่นนะฮะ แต่ถ้าข้างหน้าจะเป็นร้านเสื้อหรือร้านหวานเจี๊ยบเวดดิ้งบุษบางาใช่ไหม
ใช่ ของหวานเจี๊ยบบุษบางา
อยากจะมาอุดหนุนมาได้นะ อยากจะมาดูแม่ค้า Yang tok yang nutup tok nutup, busuk tok busuk มาได้เลย kedai yo นะ มาได้มาอุดหนุนได้นะฮะ ราคาแค่หลักสิบเนาะ
ใช่
ราคาแค่ 20 ขึ้นไป จะเขียนหน้าร้านที่เขาจะเขียนเลยราคานะ ซิกเนเจอร์ก็จะเป็นชานมนะ อยากให้ทุกคนมาลองชานม แต่พี่วีจะบอกว่าสตรอเบอรี่อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
มาได้ทุกคน <laughs> อร่อยสุดๆ เลยแม่ค้าดี แม่ค้าปิดคลิปนี้ให้หน่อยฮะ
โอเคนะ
ฮัลโหล อย่าลืมอะไรฮะ
มาแวะอุดหนุน
อย่าลืมมาแวะอุดหนุน แล้วก็อย่าลืมมาใช้บริการที่นี่นะฮะ
ใช้บริการที่นี่ราคา
คุณไม่ลองคุณก็ไม่รู้ คุณต้องลองเองนะฮะ
Mari cepat-cepat, sedap.
เดี๋ยวพี่จะกินแล้วเดี๋ยวมันละลายนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ สิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่วีนะทุกคน เออ บ๊ายบายดี